สี่ตัว เพิ่งได้ตัวเดียวนะเนี่ยยังมาถึงเพิ่งตามน้ำมาเนี่ย มีที่จอดป่ะเนี่ย ร้อน กัดV4แดดร้อนแดดร้อน แดดร้อนร้อนแดดร้อนร้อนกัดเอาหลุดพอดีเช้าลก <laughs> ปลาน้ามันลก ส่งนิดเดียวก็หลุด ไม่ได้ส่งด้วยไทยสวยได้ไทยสวยด้วย กัดเป็นฮันเตอร์ V4 ครับผมนี่ ตัวนี้มีเต้นนะครับผม ปลาช่อนนา พามัน กับผมน้าเอก กัดเทาลก มี V4 ไม่มีแห้วแก้ว